ยัง
เฮ้ยแม่ง
ยัง
มันรู้สึกได้ถึงความดูดเลยนะพี่ ไอ้เหี้ยพี่แบงค์
ย้อนหลังไปนะครับ เหตุการณ์ที่ตอนเอา Supra มาแล้วให้น้องอ้ำนะครับ จากไอแวร์ ลองนั่ง Supra ดู เหมือนเป็นการป้ายยาสุดท้าย ตอนนี้น้องอ้ำของเราได้ซื้อ Supra เป็นที่เรียบร้อยแล้ว แล้วก็เดี๋ยววันนี้เรานัดไปเจอกัน ก็จะไปดู Supra ซิว่าซื้อมาเป็นแบบไหน เกียร์อะไรแรงม้าเท่าไหร่นะครับ แล้วก็ จะประจวบเหมาะกับตอนนี้ผมยาวมากแล้วพอดีน้องภูมิที่เราเคยไปซื้อกางเกงกันเนี่ยเขาเปิดร้านตัดผมนะครับ แล้วก็เราเดี๋ยวน่าจะลองไปตัดผมที่ร้านน้องเขาดูนะครับ แล้วก็จะไปนัดเนี่ยแหละดู Supra อ้ำด้วยทีเดียวเลย แต่ว่าพอเราออกมาปุ๊บเจอฝนตก ไม่รู้ว่าไปถึงตรงนั้นฝนจะหยุดหรือเปล่า โอ้ยถึงแล้วครับฝนตกหนักเลย เราก็นึกว่าที่ไหน มันเป็นโครงการที่อยู่ในอู่รถอะครับชิปอัพเมื่อก่อนที่เราเคยมาเปลี่ยนน้ำมันเครื่องครับ นี่เลยอยู่แถวๆนี้เลยตอนนี้กลายเป็นแบบเป็นเหมือนอเวนิวอะมีร้านอาหารมีอะไรเต็มไปหมดเลยครับ นี่ Supra อยู่นี่นี่เอง แล้วก็จอดอยู่เนี่ยครับ หน้าร้านแต่ฝนตกเดี๋ยวรออีกแป๊บหนึ่งครับ ดูก่อนว่าเราจะเอายังไงดีเราจะลงไงวะเนี่ย
โดนป้ายยาโอ้โหพี่แบงค์วันนั้นขายอิมเลยอะผมแบบกลับไปคือขายอิมก่อนเลยแล้วคือแบบว่าก็หา
โดน
Supra เลยแต่ว่าตอนนั้นหา Supra ผมหาที่มันแบบ สวยๆไม่ค่อยเจอไงพี่แล้วแบบมันแพงมากอะไรเงี้ย
เออ อืม
เออแล้วแบบมาเจอไอ้คันนี้ก็หลังจากนั้นก็เล่นอิมไปอีกคันหนึ่งไงพี่แล้วก็ขายอิมไปเพราะแบบรู้สึกว่าแบบมันติดอยู่ในหัวพี่เออก็เลยแบบว่าต้องไปหามาแก้เซียนจนได้
อืม อ่าเห็นซื้อ200แป๊บนึงป่ะ
ใช่พี่แต่ว่า200คันนั้นคือได้รถดีมานะพี่แบบวางเดิมเดิมแบบเดิมมากๆไม่เคยทำเครื่องไม่เคยอะไรเลยแต่ว่าไอ้ผมว่าเทคโนโลยีช่วงล่างในยุคในสมัยนั้นอะผมว่ามันแบบผมไม่ถนัดกับรถขับหลังที่มันแบบเบาๆแบบนั้นไงเออแบบขับสี่มาเงี้ยพี่แล้วคือแบบพอผมลองโค้งกับ200มันไม่เหมือนอิมอะผมตกใจผมก็เลยแบบเฮ้ยน่าจะไม่เหมาะอะเออแล้วก็เลยแบบว่ามาต่อ
อืม อืม อ่าอ่า เออ
Supra เลย
นี่
ใช่
เราซื้อรถตามที่ได้นั่งในคลิปหมดเลยนะ
ใช่พี่ใช่ใช่ตอนนี้คือแบบว่าเออเออใช่ใช่ตอนแรกไม่คิดนะว่าจะไปซื้อ200อ่ะแต่คือแบบเฮ้ยวันนั้นแบบลองดูเออเฮ้ยนั่งคิดนั่งพี่แบงค์ไปเออ200มันดึงปิวดีว่ะแต่พอไปซื้อมาจริงพี่ของผมมันเป็นเครื่องแบบ
เออ
SR 20ไอแบบตัวแบบธรรมดาไม่เคยโมไม่เคยอะไรเทอร์โบเดิมอะไรพวกนี้มามันไม่ดึงไงพี่
อ๋อ มันคนละอารมณ์เลยแหละ
เออมันคนละอารมณ์แล้วแบบผมลองขับแบบพี่แบงค์ขับแล้วแหละแม่งไม่ไปไหนเลยพี่ใช่
อ๋อก็เลยมาจบ supra
ใช่ใช่ใช่พี่แต่จริง
เดี๋ยว
Supra นี่ผมว่าดีนะแบบมันรถมันหนักแล้วแบบว่ามันก็ daily use ได้เลยคันเนี้ย
เดี๋ยวค่อยพาไปชมพอดีตอนนี้ฝนตกแล้วก็ตอนนี้เรามาอยู่กันที่ร้านตัดผม
ได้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  ใช่ฮะร้านนี้เลยครับ
นี่ผมภูมิสวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
เรามาเจอกันอีกแล้วเป็นไงบ้าง
รอบที่สอง
<laughs> ทำไมอยู่ดีมา ทำร้านตัดผมครับเนี่ย
ก็คือพอดีเหมือนผมไปหลังๆผมไปตัดแล้วเหมือนเจอช่างที่ถูกใจแล้วเหมือนผมแบบเรียนรู้เรื่องผมมากขึ้นแล้วพอเจอช่างคนเนี้ยแล้วเหมือนพอไปพูดคุยแล้วถูกคออธิบายการตัดผมได้ดีตัดถูกใจอะไรเงี้ยก็เลยติดใจก็เลยคุยกับช่างเรื่อยๆก็เลยเป็นออกมาเป็นแบบร้านเนี้ยครับชื่อร้านนะครับเป็นชื่อร้านคัทครับผมอยู่ที่โครงการเวโรตลิ่งชันครับ เป็นโครงการเพิ่ง เปิดใหม่มีพวกแบบร้านอาหาร ร้านรถอะไรเงี้ยรถซ่อมรถแต่ว่าที่กำลังอินช่วงนี้คือเป็นร้านเซิร์ฟสเก็ตมีเซิร์ฟสเก็ตเขากำลังจะเปิดครับ
อืมอยู่ข้างใน
อยู่ข้างในพี่อยู่ข้างในมันเป็นทางเป็นลึกๆเข้าไปอยู่ข้างหลังแล้วก็มีหมาลืม
แล้วที่นี่มีบริการอะไรบ้างครับ
ก็มี ตัดสระ เซ็ตแล้วก็ดัดทำสีครับผม
อ่าฮะ
แล้วก็ในอนาคตเดี๋ยวจะมีตัดของผู้หญิงด้วยแต่ช่วงนี้เขาชะลอไปก่อนเพราะเรื่องจากสถานการณ์โควิดก็ตอนนี้ก็รับงานที่แบบไม่ต้องใช้เวลานานมากไม่ได้กินเวลาคือผู้หญิงก็เดี๋ยวรอหลังจากนี้ไปเดี๋ยวจะมีผู้หญิงด้วยครับ
อืมก็คือตอนนี้ก็ผู้ชายเป็นหลักหรือถ้าผู้หญิงก็คือตัดได้อย่างเดียวประมาณนั้นป่ะ
ใช่ครับแต่งานเล็กๆเพราะว่าตามกฎอะมันเราไม่ได้ใช่
ไม่ได้ อ่าโอเคแล้วแต่ผมที่ชอบตรงนี้ดูดิ ร้านมันเอารถมาถ่ายรูปสวยมากเลยรถจอดข้างหน้าเห็นร้านเดี๋ยวเราค่อยออกไปดิฝนลงอีกแล้ว นี่วันนี้คุณนุ่นมาเต็มเลย <laughs> อืมโอ้โหคุณนุ่นแต่งเต็มฝนตก วันนี้จะ ทำอะไรพี่บ้างตัดผมอย่างเดียวก่อนเนาะวันนี้ช่วงนี้
เอาเท่าไหร่ก่อนพี่อ่ะ
อืมเดี๋ยว
เพราะมีอีกรอบด้วยใช่ไหมมีสองรอบใช่
เดี๋ยวค่อย เลยเดี๋ยวค่อยทำสีช่วงนี้เรายังไปไหนไม่ได้เราอย่าเพิ่งแล่นมากเดี๋ยวขอ ตัดผมซะหน่อยวันนี้
ก็ตามร้านผมนะตอนเนี้ยที่ผมใส่ใจที่สุดก็คือเรื่องความสะอาดอันนี้ไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องโควิดหรือไม่โควิดนะนี่เป็นความตั้งใจตั้งแต่แรกอยู่แล้วว่า ตัดผมเนี่ยเวลาสมมติไปเราไปร้านอื่นกันมามันจะแบบร้านจะชอบมืดๆตึนๆแบบผมพยายามทำให้มันสว่างให้แบบโล่งๆให้ดูสะอาดแบบให้รู้สึกแบบแบบคลีนคลีนแบบตัดมาแบบทุกอย่างที่ผมทำก็คือแบบอันนี้ไม่ได้เกี่ยวกับโควิดใดๆคือแบบจะทำอย่างนี้อยู่แล้วคือทุกๆชิ้นจะมีแอลกอฮอล์แบบให้โชว์ให้ดูอะไรแบบนี้เลยทำความสะอาดก่อนแอลกอฮอล์ฉีดเช็ดหมด
อืม
แบบเสมอกันหมดเธอจะมีข้างบนที่ตกลงมา
จ้าจ้าก็คือแต่ข้างหน้าก็น่าจะไว้เท่าเดิมเนาะ
ยาวหน่อย
ไว้ยาวหน่อย
ค่ะ
แต่ตัดข้างกับข้างหลังอะไรอย่างเงี้ยข้างหลังแบบปกติผมก็จริงๆผมก็เซ็ตผมตกๆอยู่แล้วแหละ
ค่ะ
คือประมาณอย่างนี้ก็ได้
ข้างบนก็คืออยากได้ประมาณสั้นเหมือนของนุ่น
ใช่ใช่ใช่แต่ข้าง
แต่ถ้าข้างหน้าให้ไว้ยาวหน่อย
ใช่ครับเนี่ยก็ feel ประมาณนี้เลยก็ได้
I do what I wanna, so I only chase commas. I do what I wanna, so I smoke too much marijuana. Yeah. Three bitches, one me, it's a Royal Rumble. Money don't mean shit to me, so that's why I'm so humble. I mean, I do what I wanna, so I only chase commas. I do what I wanna, so I smoke too much marijuana. Yeah. Three bitches, one me, it's a Royal Rumble. Money don't mean shit to me, so that's why I'm so humble.
พอผมสั้นแล้วรู้สึกเบาขึ้นเยอะเลย ไว้ผมยาวนานหลังๆใส่แต่หมวกไงขี้เกียจตัด นี่เรียบร้อยเบาหวิว ไม่ได้ตัดโคตรนานเลย นี่ดูดี ดูเรียบร้อยขึ้นเยอะเลย
โอเคได้เลยครับได้เลยครับ
เรียบร้อย หล่อเฟี้ยวน้องภูมิจัดให้ เรียบร้อยตัดเสร็จแล้ว
ครับผม
หล่อๆเลย
ถูกใจไหมพี่แบงค์
ถูกใจเลยเบาหัวมากชิลมากครับ ก็แล้วปกติที่นี่ตัดผมผู้ชายเริ่มที่เท่าไหร่ครับยังไงบ้าง
ก็ตอนนี้นะครับมีโปรโมชั่น ตัดสระเซ็ตจาก300ครับเหลือ210 บาท ก็แล้วก็ช่วงนี้นะครับถ้ามีบอกว่ามาจาก Streetmetal ครับสุ่มแจก พวงกุญแจนะครับ3รางวัลแล้วก็มีสติกเกอร์ของ Streetmetal ใช่ไหมพี่แบงค์อันนั้นจำนวนจำกัดเหมือนกันก็รีบหน่อยส่งมาใครแฟนคลับพี่แบงค์ก็
นะก็มาอุดหนุนกันได้เยอะนะครับขอบคุณมากวันนี้
ขอบคุณมากครับพี่แบงค์
Shit to me, so that's why I'm so humble. I do what I wanna, so I only chase commas. I do what I wanna, so I smoke too much marijuana. Yeah, three bitches, one me, it's a Royal Rumble. Money don't mean shit to me, so that's why I'm so humble.
เจ้าของชีบ้าเขากำลัง ลองรถลูกค้าไปเลยอาณาจักรเขากว้างใหญ่ไพศาล ตัดออกมาเฟี้ยวเลยครับอย่าลืมมาอุดหนุนนะครับร้านของนี่ครับน้องภูมิครับคัดเดี๋ยวเรา พาเพื่อนๆมาดู Supra ของอ้ำหน่อยครับโดนป้ายยาชื่อตั้งแต่ที่อ้ำลองนั่งทั้ง200แล้วก็ Supra ก็ได้ซื้อ200ด้วยนะแล้วก็สุดท้ายก็มาจบที่ Supra เดี๋ยวเราขออ้ำดูรถสักนิดนึงนะครับส่วนก็ร้านตัดผมถ้าใครที่แวะมาก็อย่าลืมมีพวงกุญแจแล้วก็มีสติ๊กเกอร์นะครับถ้าคนที่มาใช้บริการ ถ้าใครนึกไม่ออกนะครับก็จะอยู่อู่เนี่ยอู่ชิปอัพถ้าใครเคยมาอู่ชิปอัพนะครับก็ตรงสายหนึ่งนี่เองนะครับก็ลองมาตัดผมก็ได้แล้วข้างในรู้สึกจะเริ่มมีเดี๋ยวมีเซิร์ฟสเก็ตมีอะไรอ่ะน่าจะโอเคเลยแหละ หยุดแล้วหลังจากที่เราตัดผมมาอย่างดิบดี
ใช่ฮะ
เรามาดู Supra ดีกว่าอีท่าไหนถึง ไปโดนมาได้เนี่ย
โทษพี่แบงค์เลย <laughs> ผมบอกเลย วันนั้นเลย ขออย่างเดียวพี่วันเนี้ยอย่า insert คลิปวันนั้นกลับมาอีกรอบหนึ่ง
<laughs>
มันหลอนผมมากเลย
ไม่ทันแล้วอยู่ต้นคลิปแล้ว
<laughs> คือตอนนี้ไปไหนมาไหนนะ มันจะมีแต่คนทักว่า เฮ้ย นี่เจ้าของร้านแว่นมะเนี่ย ไอ้ที่นั่ง Supra พันม้าพี่แบงค์ไง ที่หน้ามันเหวอเหวออ่ะ โอ้โห เสียทรงเลยพี่
<laughs> ก็เลยแต่สุดท้ายก็ไปซื้อ
ใช่พี่ใช่ แต่ว่าคันนี้ได้มาแบบว่าไม่แรงไม่แรงนะพี่เออผมค้นพบว่าผมคงไม่ได้ชอบรถแรงอะไรนะ
คันนี้กี่ม้า
คันนี้เจ้าของเก่าบอกประมาณว่าสัก300กว่า400ประมาณเนี้ยพี่ ก็เดิมๆเพราะมันเป็นเกียร์ออโต้ไงมันแรงมากไม่ได้
คันนี้เกียร์ออโต้ก็คือมาเป็น
ใช่
part แบบนี้มาเลย
คือมันมาเป็นแบบนี้เลยพี่ผมยังไม่ได้ทำอะไรเลย
ก็ล้อเป็น 37 SL มาแล้ว
ใช่พี่ 3JSL เบรก AP
เบรก AP อันนี้คือที่มากับรถตั้งแต่แรก
ใช่ ใช่ฮะ แล้วก็มันแต่ว่าข้างอ่ะ มันเป็นโอริโดผมไม่อยากจะกลับเป็น เดิมอยู่ ใช่ แล้วก็มีหาง TRD ใช่ฮะ
แล้วทำไมถึงเอาเกียร์ออโต้อ่ะหรือ
ก็ Daily Use ที่ผมแบบ ผม
อยากใช้งาน
ใช่ใช่ใช่ คือบางทีแบบอยากขับไปนู่นไปนี่บ่อยๆ ในเมืองรถติดๆก็ขับได้ก็เลยเอาเกียร์ออโต้มา ใช่ คันนี้ได้ part ภายในเป็นไมเนอร์ด้วยพี่ เป็นแบบ5หลุมแล้ว
นะ เดี๋ยวเปิดภายในให้ดูหน่อยนี่มี
ได้เลยพี่
เชิงท่ออะไรมาแล้ว
นี่วันนี้ผมแถมวันนี้ให้พี่กับคอนเทนต์
อะไร
รีวิวรถ 90 พี่ อะไรที่มันจะต้องเป็น 90 ที่แท้จริง นี่ผมบอกเลยอย่างแรกพี่
ฮะ
belt ฮะ belt มันจะต้องตายพี่
<laughs>
ใช่ไหม belt มันต้องตายเนี่ย ดึงมาแล้วเนี่ยมันจะไม่คืนอันนี้คือรถ
เอา
90 ที่แท้จริงพี่
ไม่ยอมเปลี่ยนเนี่ย
<laughs> รถราคาขนาดนี้พี่คิดดู เนี่ยแล้ว อันนี้เป็น5หลุมแล้วพี่แบงค์ ใช่
อ๋อได้ไหมห้าหลุมไม่ไป
ไมเนอร์มันจะมี5หลุมพรมดำแล้วก็หลังคา
อืม อ๋อนี่ห้าหลุม TRD ด้วยนี่
ไม่ TRD พี่อันนี้เป็น TRD สติกเกอร์แปะพี่
ใช่ปะ เออโถ่เอ้ย
เสี่ยวเลย
อ๋อแต่มันเป็นไม้ห้าหลุมออโต้
ใช่ฮะ
เฮ้ยแต่สภาพก็ยังโอเคนะมีรอยเล็กๆน้อยๆนี่เกียร์ออโต้
สภาพโอเคพี่ และไอความเป็น
อ๋อ
90 อีกอย่างหนึ่งนะพี่
อืม
คันเนี้ยแอร์พี่เวลาที่แบบว่ามันเย็นเย็นใช่ไหม
อืม
ไอมันจะมีมอเตอร์เป่ากระจกอะ
อืม
แล้วมันก็จะเป่ากระจกนี้ใช่ไหมพี่
อืม
ฝ้ามันก็จะขึ้นพี่แต่ฝ้ามันจะขึ้นจาก ข้างนอก ซึ่งผมก็ต้องไปเปิดปัดน้ำฝนนะพี่
อ่า
ขับรถอยู่ฝนไม่ตกเลยนะ
อ่า
ผมต้องเปิดปัดน้ำฝน ปัดไอน้ำที่มันขึ้นมา
อ่า
เนี่ย 90 พี่ ซื้อรถราคาขนาดนี้นะ
นี่ขับมากี่เดือนละ
ตอนนี้น่าจะเดือนกว่าๆพี่ แต่ว่าคันนี้กะว่าจะอยู่กับผมไปอีกนานนะ
อืมชอบไหมสรุปแล้วครับ
ชอบชอบมากพี่ชอบมากๆเลยแบบ มันขับดีนิ่มแล้วก็หนักอะพี่เออรถมันแบบ
อืม
handling ดีมากแบบ ไม่คิดว่ามันเป็นรถขับหลังที่แบบ มันจะขับออกมาได้ขนาดนี้แล้วมันเก่าขนาดนี้แล้วพี่
อืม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 
ใช่
แต่เขาบอกว่าออโต้ถ้าทำแรงมากๆอาจจะน่ากลัวหน่อย
ใช่พี่เพราะว่าเหมือนกับว่ามันไม่มี
เออ
engine brake แบบเกียร์ธรรมดาอะไรเงี้ยแล้วแบบว่า
อ่าอ่า
เวลาที่ซัดมาแรงๆเนี่ยพี่มันจะเบรกยากหน่อย
อืมไหนดูห้องเครื่องหน่อยดิตายเกียร์ออโต้ก็ไม่ต้องสนแล้วเอาขับ
ได้
daily use เท่ๆจากซูบารุมา supra เฉยเลย
ใช่พี่
ซูบารุขายไปแล้วเนี่ยใช่ไหม
ขายไปแล้วพี่ขายหมดทุกคันเลยตอนนี้
อ๋อหน้าตา
มารวมเป็นคันนี้คันเดียวเลย
ก็ 2J เดิมๆเลย
ใช่พี่
ไม่ได้ทำอะไรมีกล่องมาให้บ้างไหม
คันนี้เป็นเอฟคอนทองแล้วพี่
อ๋อไม่ได้พ่อนทองมาแล้ว
ใช่
มีโบออฟด้วย S ของ HKS นะครับแล้วก็ที่เหลือเดิม
เดิมๆพี่คันนี้อย่างโบเทอร์โบสองลูกก็เป็นเทอร์โบเดิม
ๆอืม
ใช่
เออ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 ก็ daily use เลยใช้งา น
daily use จริงพี่คันนี้คือแบบว่าคือหยิบกุญแจสตาร์ทแล้วไปได้ทุกที่
อ่า
ใช่ไม่เมื่อยแอร์มีอย่างเดียวพี่ เย็น
เออ
กับอีกอย่างโคตรเย็น ปรับไม่ได้นะพี่ ปรับให้มันแบบคือหนาวหนาวเกินนี่คือปรับไม่ได้
อ่า
คือมันไม่มีฮีตเตอร์ ก็คือถ้าแฟนหนาวก็คือผ้าห่มอย่างเดียวเลย
อ่า
แล้วก็พออย่างเงี้ยพี่ฝนตกตกเงี้ยผมว่าตอนขับกลับไปนะ
เออ
ก็ฝ้าขึ้นในรถ
คือมันไม่มีกลางๆง่ายๆ
มันไม่มีกลางๆเลยพี่แต่ว่า
เออ
มันก็คือผมเคยขับรถ 90 มาแล้วไงมันก็แบบเออมันก็รับได้ว่าอาการของมันจะเป็นอย่างเงี้ยเพราะแบบอย่างบางทีเพื่อนผมตอนนี้แบบกระแส
อ่า
90 มันมาแรงใช่ไหมคนแบบขับรถใหม่ๆอยากไปขับรถ 90 เนี้ยแบบเขาจะค่อนข้างจะแบบช็อกนิดนึงว่าแบบเออมันยังไงแบบบางทีมี
อืม คนที่ไม่เคยขับใช่ไหม
ใช่พี่ต้องใจรักนิดนึง
อืม อันนี้อ้ำยังเคยขับแล้วแต่สภาพโอเคนะใช้ได้เลย
ใช่
ก็แต่ใช้บ่อยไหมคันนี้เอาจริงๆแล้วอะ
โอ้ขับสัปดาห์ละ2-3 วันนะพี่ก็แบบอันนี้ถือว่าบ่อยไหมพี่2-3 วัน
ก็บ่อยอยู่นะ
ก็บ่อยอยู่บ่อยอยู่
ปกติบางคนเนี่ยเดือนละครั้งเองนะพวกเนี้ย
แล้ว ใช่แล้วคือน้ำมันนี่คือเติมแบบ เติมแบบว่าอยากขับคือเติมเพื่อเสพมันอ่ะพี่คือแบบไม่คิดเลยว่าแบบมันยังไงเท่าไหร่แต่คือกดทีนึงก็คือหาย
เรามาเจอเฉยเลย นี่เราเอารูปเขามาใช้บ่อยถ่ายพี่ชัด <laughs> พี่ชัดใส่หมวกเราไงเรา
กันเองเสื้อด้วยเสื้อด้วยหมวกด้วย
เออทั้งเสื้อทั้งหมวก
แบรนด์ streetmetal
นี่ครับเป็นตากล้องประจำบอดี้สแลมครับ
สวัสดีครับ
<laughs> เปิดร้าน
ลังฟิล์มอยู่ข้างครับ
ฟิล์มอยู่ข้างๆครับ
ครับ
ล้างฟิล์ม ปกใช้แล้วเรา พาอ้ามนั่งคันนี้ให้อ้ามพานั่งบ้างดูลองอยากลอง
ใช่ครับ
feel เกียร์ออโต้มันสบายขนาดไหน
เอะตะกี้สตาร์ทรถควันขาวควันขาวออกป่ะพี่
ไม่ออก
โอเคโอเค
<laughs>
90 90ต้องควันขาวออกหน่อยหน่อยเพิ่งไปทำมายางตีนวาล์วพี่
อะไร
ใช่ครับ
เอ้ยแต่มันก็พอเกียร์ออโต้ก็ดูชิวๆดีอยู่นะ
เนี่ยพี่เงียบเงียบรถเสียงเงียบกริบเลย เนี่ยแอร์ปรับไม่ได้ ปรับแรงแรงเบาได้อย่างเดียวเย็นกับโคตรเย็นเท่านั้น
แต่ถ้าเทียบเราเป็นคนตัวเล็กขับ Supra รู้สึกสบายปะ
โอ้ขับสบายพี่ขับสบาย
จ้ะพื้นที่แม่งเหลือเฟือ
ขับสบายมากใช่ใช่
กับข้างหลังที่นั่งไม่ได้จริงหรอก
ใช่ใช่พี่ ปัดหลังได้ด้วยนะนี่นี่นี่ปัดหลังได้ด้วย
เฮ้ย ไม่น่าเชื่อเจ้าของร้านแว่นเราโดนป้ายยาว่ะ
จริงพี่ผมมาดูจากพี่มาวันนั้นนะโอ้โห อยากได้ทุกวันบ่นทุกวัน
ดูสบายดิ ดูสบายดีอ่ะ เออ เออแค่นี้พอแล้ว
แค่นี้พอแล้วพี่
เออ
ไม่ต้องการอะไรมากแล้วเนี่ยขับสบายสบายหยิบกุญแจสตาร์ทแล้วไปไหนก็ได้
เอออยากจะแซงก็มีพลังให้แซง
ใช่ใช่พี่
เออ
เนี่ยพี่เดี๋ยวอีกสักพักหนึ่งนะ
อ่า
เนี่ยกระจกผมก็จะเป็นฝ้า
ทำไมแอร์มันเข้ามันพุ่ง
ไม่ไอมอเตอร์เป่ากระจกพี่ไอเนี่ยมันเหมือนกับว่าจริงๆแล้วรูข้างหน้าตรงนั้นนะมันจะมีฟองน้ำหรือมีอะไรอยู่ไม่รู้พี่รถ90น่ะ
อ่า อ่า อ่า
อย่างแบบสมัยก่อนผมขับซีวิคคูเป้ใช่ไหมพี่สมัยเรียนอ่ะมันก็จะมีแบบ
อ่า
ไอน้ำอะพี่ขึ้นแต่มันจะขึ้นถ้าฝนตกตกเนี่ยข้างในเนี่ยจะเป็นแบบจะเป็นไอน้ำขึ้นมาที่กระจกเลยนะ
อ่า อ่า
ผมนั่งไปกับแฟนอะไรเงี้ยก็คือจะต้องให้แบบว่าเอ้ยเธอช่วยเช็ดกระจกให้หน่อยอะไรเงี้ยเขาจะเอาผ้าพี่ไป
อ่า
เช็ดไป <laughs> มันโคตร90เลย
เออ
เนี่ยพี่แอร์เย็น ผมบอกเลย เย็นกับโคตรเย็นเท่านั้น
เออมันดูสบายดีอะ
เนี่ยแต่เนี่ย อีกส่วนหนึ่งเนี่ยผมแบบ
อ๋อมันคอแคกคอแคกหน่อย
มันจะแค่แค่หน่อยแต่ว่าปกติพี่ นี่ก็เรียกว่าสภาพดีแล้ว
แต่เกียร์โต้มันก็เอออีกอารมณ์นึงนะพี่เคยแต่ขับแต่เกียร์ธรรมดาไง
ใช่
supra
อืม
อืม แต่จริงว่าเดิมๆยังไม่เคยได้ขี่เลยนะขี่มาแต่ละคันก็เจอแต่แบบบ้าพลังเลยอะ ภาพก็โอเคอยู่นะ
มีพี่ไม่งอกแงกเลยเห็นปะไม่มีเสียงแบบไม่มีเสียงงอกแงกเลยคันเนี้ย
เออไม่งอไม่มีเสียงก๊อกแก๊กเลยนะ เออ เออก็โอเคอยู่อะ คืออย่างน้อยมันไม่มีเสียงก๊อกแก๊กมันคือโอเคอะ
ใช่ผมไม่แค่นี้ก็ไม่แบบเสียประสาทแล้วพี่
เออแอร์เย็นด้วย
แอร์เย็นพี่ว่าของ โคตรแพงเลยนะพี่ตอนเนี้ยอย่างไอ้ปุ่มพวกเนี้ย
เริ่มศึกษาเลยฮะ
โอ้โหปุ่มนี้โคตรแพงเลยพี่พวกปุ่มแอร์พวกเนี้ย
เริ่ม
เปลี่ยนทั้งชุดนี่หลายพันอะแบบแค่ปุ่มแอร์พี่
อืม
แล้วอย่างพอรถมันเก่าใช่ไหมพี่ผมรีวิวรถ90ต่อ
อืม
คือไอ้รีเลย์ไอ้พวก ไฟเลี้ยวอะไรพวกเนี้ยมันก็จะแบบเริ่มแบบไม่ค่อยเหนื่อยที่เหมือนมันทำงานแล้วมันเหนื่อยบางวันแม่งแบบเปิดไฟเลี้ยวเงี้ยพี่แม่งก๊อก
อ่า อ่า
แก๊ก
<laughs> เออ
ก๊อก
พลังเหมือนพลังหมดใช่ไหม
แก๊ก ใช่พี่
แล้วบางทีกระจกมองข้างปรับไม่ได้ด้วยนะ
เออใช่พี่นี่ผมไม่เคยพับเลยนะกลัวกลัวแบบไปพับแล้วมันแบบหักคามืออะสมัยก่อนผมเคยใช้สี่คูเป้พี่แล้ว
อืม
มันกดไม่พับใช่ไหมแล้วผมมาไปดันมันทั้งหักปักเลยจบเลย
เรียบร้อย
เรียบร้อยพี่
แต่คนจะกลับมาเล่น 90
เนี่ยพี่เอาแล้วเอาแล้วเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม
เอาหัวฟ้าเริ่มมาแล้วอะ
เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมนี่90ต้องงี้พี่
แต่ต้อง
ใช่
คนเคยขับมาก่อนมันจะทำใจได้
ใช่พี่
อืมแต่ถ้าคนไม่เคยขับ90เลยมันอาจจะแบบหงุดหงิดหน่อยบางที
ใช่พี่ใช่ แล้วแบบอย่างไอ้พวกมอเตอร์กระจกอะไรพวกเนี้ยยังดีคันนี้มันยังใช้ได้หมดพี่แต่แบบถ้าเป็นสมัยก่อนเงี้ยแบบขับซีวิคูเป้พี่ผมกดลงใช่ไหมข้างฝั่งนู้นอะ
อ่า เออ
แบบแฟนนั่งไปกับแฟนเนี้ยแล้วแบบผมกดเปิดกระจกคนนั่งใช่ไหมเขาจะทักเพื่อนเขาไม่รู้เขากดลงปุ๊บกระจกแม่งลงพี่แต่พอเขากดขึ้นให้ผมอะกระจกมันไม่ขึ้นพี่เขาต้องแบบช่วยแบบดันขึ้นมาอย่างเงี้ย
เออ เออ เออ
โคตรอายอะพูดตรงๆเนี่ยแล้วผมก็ต้องแบบ
อ๋อเริ่มมาแล้วว่ะ
เนี่ยบ้านพี่ผมก็ต้องปัดกระจกเนี่ย
อ๋อ
สักพักเดี๋ยวมันก็ขึ้นอีกพี่
เอ้ยแต่มันเกี่ยวส้มก็สบายดีนะ
ใช่
นี่พอมาอยู่ใน position คนนั่งมันก็
สบายไหมพี่
เออมันสบายดีอ่ะมันดูดิผมแหกแข้งแหกขาได้แบบ เต็มที่เลยอ่ะ เอาจริง Supra เออเข้าใจแล้วทำไมคุณนุ่นแบบชอบเพราะว่ามันนั่งสบาย
ใช่ไหมพี่มันนั่งสบายวันนั้นที่ผมนั่งที่พี่ขับอะโหผมยังแบบรู้สึกเลยว่าเฮ้ยมันเป็นรถที่ นั่งสบายนะ
อันนี้นุ่มดีนะไม่ก๊อกแก๊กเลยอ่ะ
ใช่
ภายในไม่ก๊อกแก๊กเลย
ใช่พี่ เผื่อแฟนเพจที่มีใครที่แบบพอจะบอกผมหน่อยได้ไหมว่าไออาการแบบเนี้ยพี่มัน
ไออาการฝ้าขึ้นนี่ใช่ไหม
ทำยังไงได้บ้างว่าบางทีแบบตอนคืนมันอันตรายมากเลยพี่ผมแบบผมปัดใช่ป่ะ
เออ
แล้วคือแบบเนี่ยสักพักหนึ่งมันก็ขึ้นมาอีก
เออ
แบบมันขึ้นมาตลอดเวลา
รำคาญด้วยแหละ
รำคาญจริงพี่
เรื่อง แต่ที่เหมือนเดิมนะครับรถ 90 มึงไม่ทำที่วางแก้วให้คุณหน่อยวะ
เอ้ยพี่คันนี้มีนี่มีดูนะมีของแรงของแรง
มีเหรอ เออ
อ่า <laughs> CNC
นี่ทำเองนี่หว่า
<laughs> CNC พี่
โอ้
ขาดกาแฟไม่ได้ชีวิตขาดกาแฟไม่ได้
ไม่มีที่วางจริงๆ
ไม่มีที่วางพี่ผมไม่เข้าใจคนสมัยก่อนเขาไม่กินน้ำกินอะไรกันเหรอ
เก็บ
คันนี้เติม E 20พี่
น้ำมันเป็นไงนะ
โอ้โหโคตรโคตรกินเลยพี่เหมือนแบบว่าคือจ่ายค่าน้ำมันอารมณ์ประมาณว่าแบบจ่ายค่าขับรถอะพี่เหมือนแบบวันนี้จะขับก็คือ500ต่ำๆคือแบบวันหนึ่งก็คือต้องมีประมาณนี้แน่ๆอะไรเงี้ย แต่คือก็นานๆขับทีพี่3-4 วันขับครั้งอะไรเงี้ย
ส่วนใหญ่ขับไปทำงานบ้างหรือว่าขับเล่นมากกว่า
ก็มีขับไปทำงานบ้างนะพี่ผม
เลือกสถานที่ดีกว่า
ใช่ใช่ใช่พี่ก็จะดูก่อนว่าที่นั้นแบบมีที่จอดรถไหมเตี้ยหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย แต่รถติดไม่กลัวนะ
Money don't mean shit to me, so that's why I'm so humble.
ยังงงๆอยู่
กลับมาที่ร้านคัดเหมือนเดิม
เป็นไงบ้างครับวันนี้
ชิลดีว่ะ
เนาะพี่มันน่าใช้ผมบอกเลย
น่าใช้ว่ะเกียร์ออโต้อะ แต่ถ้าให้เลือกผมก็ขอเกียร์ธรรมดา
แอร์เย็นไม่เย็นดูจากฝ้าที่แว่นนะ
เมื่อกี้ลงจากรถนี่ ถ่ายไม่ได้ด้วยนะฝ้าขึ้นกล้องอีก อยากกลับเข้าไปในร้านฝนลงอีกแล้วอย่าลืมนะครับมาอุดหนุนกันหน่อยร้านคัดนะครับใครอยู่โซนนี้เรียบร้อยตัดผมเสร็จเรียบร้อยโหผมเปียกหมดเลยครับ ก็ ตัดเสร็จเรียบร้อยแล้วก็มาดู Supra ของน้องอ้ำนะครับหลักๆคือวันนี้จริงๆนัดอ้ำมาดู Supra เขาก็อยากมาอวดว่าเขาซื้อรถมาแล้วก็เลยแบบมานัดเจอกันสักหน่อยนึงแล้วก็พอดีภูมิมาเปิดร้านตัดผมก็เลยมาตัดผมเลยทีเดียวนะครับก็แนะนำร้านตัดผมอีกหนึ่งร้านให้เพื่อนๆได้รู้จักถ้าใครอยู่แถวสายหนึ่งนะครับมันอยู่เนี่ยตรงอู่ชิปอัพนี่เลย ก็ตรงนี้มีทั้งร้านอาหารข้างในเห็นมีแบบเป็นคาเฟ่หมานะครับมีสระว่ายน้ำหมาเห็นเดี๋ยวเขาก็จะมีแบบลานเซิร์ฟเมื่อกี้ผมเดินไปดูมานะครับแล้วก็มีร้านล้างฟรีมีอะไรเงี้ยเยอะแยะก็ถือว่าโอเคนะครับแถวนี้แจ๋วดีแล้วก็ ถ้าใครมาตัดผมกับร้านน้องภูมินะครับก็อย่างที่ภูมิแจ้งไปก็เดี๋ยวตอนนี้ก็จะมีแบบใครมาแรกๆหรือไงสักอย่างเนี่ยแหละก็จะมีแจกพวงกุญแจก็มีแจกสติกเกอร์ด้วยก็ฝากร้านนี้ไว้อีกสักหนึ่งร้านแล้วกันนะครับเดี๋ยววันนี้ผมน่าจะขอตัวกลับบ้านแล้วฝนตกไม่ไหว เดี๋ยวจะป่วยซะก่อนก็ดูแลสุขภาพกันดีๆนะครับช่วงนี้ค่อนข้างอันตรายแล้วก็นะครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ ให้กับ Streetmetal ด้วยวันนี้ผมน่าจะไปแล้วบ๊ายบาย ไหนบ๊ายบาย บ๊ายบาย